คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับพี่น้องครับมื้อนี้มีข่าวดีเนาะครับ เกี่ยวกับแนวทาง
ค่ะ
ที่อาจารย์ตรงเตงเพิ่นอยากจะมาเล่าสู่ฟังครับผม
ค่ะ เป็นเลขปู่มาจากทางกุดจับบ่เถาะ
ใช่ใช่จากกุดจับครับผม
ค่ะ ค่ะเลขปู่นี่เป็นเลขปริศนาแต่ว่าเขาดีดีค่ะท่านผู้ชม
ครับ
พี่น้อง FC แม่ FC ก็โทรมาก็มองเดียวกันกับอาจารย์ตรงเต็ง
อ๋อที่เพิ่นโทรมาบอกให้น้ำเสียไปตาม
แม่น
ครับ
เลขเพิ่นใบ้มาเป็นปริศนาค่ะท่านผู้ชม
ครับ
อาจารย์ตรงเต็งเพิ่นไปอยู่หั่น เพิ่นไปเฮ็ดศาลาให้ปู่ค่ะ
ครับ
ค่ะ ปู่ก็อายุหลายแล้วที่เฒ่า
ครับก็หลักแปดหลักเก้าแล้วครับผม
แม่นค่ะ อ๋อค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ตรงเต็งเพิ่นก็ว่าปู่เพิ่นให้มาแล้วสดๆร้อนๆค่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยสิมานำเสนอให้พี่น้อง FC ทางช่องน้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์เด้อค่ะก่อนอื่นสิไปรับชมรับฟังตัวเลขของปู่กับสัมผัสอาจารย์ตรงเต็งเนาะ
ใช่ครับผมผ่านอาจารย์ตรงเตง
ค่ะ ค่ะกะกราบขอบพระคุณปู่เทิงขอบคุณอาจารย์ตรงเต็งเนาะ
ครับผม
ค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ในเด้อค่ะท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
อาจารย์ครับ
ครับ
แอดมินกลับมาเชียร์สวัสดีอาจารย์ตรงเตงครับผม
สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ อันกินข้าวแลงไปเนี่ย
โอ้ไปซื้อรถกินเขาจะออกมา
โอ
อ๋อ
้
เห็นอาจารย์ตอดมากแล้วครับผม
อืม
ซื้อกับเขาไปซื้อกับเขา
ครับผม
โอ้ไปซื้อกับข้าว
ซื้อไก่ปะครับอาจารย์
หัวในบ้านมึงเดียว
บัดนี้อันกะเร่งสามล้อไปอันหนทางคือเก่าหั่นบ่อาจารย์ไปหน้า
เออกระทำหรอให้เขาห้องละ
ครับ
มันมืดเด้
แม่นน้ำก็ลดแล้วนะครับผม
น้ำลุกแน่เดียว
ครับ
อาจารย์ระวังตกอันกันแท้เด้ออาจารย์มันแฮ่งมืด
แต่ตอนนี้ก็ขี่เรือมาอย่างน้อยเนี่ย
ครับ
อืมค่ะ
สิได้ขี่เรือไปยามกันตัวนี้
ค่ะ
ขี่เรือมาเลยครับน้ำละคน
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ อันเลขนี่เลขปู่ที่สิเว้าให้ฟังนี่เข้าดีบ่คะอาจารย์
เนี่ยกูมันก็เข้ามาตลอดนะแต่ว่าเขาได้จับจุดบ่ถือแค่นั้นล่ะ
อืม อันเป็นจั่งใดคือว่าจับจุดบ่ถูกค่ะอาจารย์เว้าสู่พี่น้อง FC ฟังแหน่ค่ะ
เพราะว่าเราจะให้มาแบบ ถ้าเลขปูมันตรงกันคือเอาตัวนั้นนะ
เลขปูตรงกัน ครับ
ตรงกันที่ว่าเลขติดเลขที่ให้ไปนั่นนะ
โอ้เลขคำนวณ
ครับ
วัน
ค่ะ
อันงวดว่าหันเพิ่นให้ตัวใดก็อาจารย์ทบทวนนิดหนึ่ง
มันก็เพิ่นให้มัน352แต่ว่าตรงคือ35ตัวเดียวนี่นะ
โอ้
352ตัด
ให้ตัดเอา
แล้วเราอันนี้ก็ตัดแล้วกันงวดนี่
อืม
ครับ ได้ยินข่าวว่าอันไปหาปู่มามื้อนี้คือกันบ่ครับผม
เขาไปเฮ็ดงานอยู่น้ำปูมาแล้วก็จะกลับมาฮอดบ้าน
ครับ
ค่ะ
ไกลอยู่เดะ
ไกล
ครับ
อยู่กุดจับ
ประมาณ 200กว่าโลนี่ละ
หือ
200กว่าโลนี่ไปกลับ
200กว่าโลไปกลับ
อ๋อ100โลไปบ่กลับ
ไปกลับ200โลมัน
ครับผม
ป๊าดไกลอยู่เดะอาจารย์
ไป
ไปนะไปซุมื้อ
300 อีก
สองมื้อต่อพันสองมื้อต่อพันน้ำมันน่ะ
ป๊า
<laughs>
ดอาจารย์ก็เลยก็จะแม่นขยันคัก
ครับ
ไปเป็นเดือนแล้วไปเนี่ย
อืมค่ะ
งวดนี้เอาเด็ดๆมาฝากพี่น้อง FC เด้ออาจารย์
ค่ะ
ครับ
ก็หลายดอกก็มีแค่ตัวสองตัวนี่ละ
ครับผม
นี่กันหมด
ครับ เอามื้อนี้กลับมาอยากได้แนวทางที่ว่าเลขของปู่นี่ล่ะอาจารย์
ค่ะ
เพิ่นให้ปริศนาจังไดครับผม
เพราะว่า ก็เลยผู้มันช่วยจะได้เอาตัวนั้นนะก็หมาย
ค่ะ
ครับ
ต้นที่ว่าให้ปล่อยไปแล้วนะคือเอาตัวนั้นเน้นเอาตัวนั้นพ่อ
ครับ
อืมค่ะ
มันไม่ต้องไปเอามัน
ครับ
เอามาเบิ่งกันนะเถาะ
เปรียบเทียบกันติ
สิซนอาจารย์ตัวใด
นี่91
91
91
96
96
14แค่นั้น
14อืม
อ๋อเป็นเลขล่างตัวอาจารย์นี่
เพิ่นเป็นส่วนมากเพิ่นล่างกิ่งล่างเพิ่นเป็นล่างเข้ามาปู
อืมงวดว่างหั้นเพิ่นให้สามตัว
352
อืม
งวดนี้อาจารย์ตัดของเพิ่นมาแล้วบ่ครับผมนี่ได้สามหางนี่
มันเรียบร้อยแล้วบ่ต้องว่าให้ตัดปวดหัวอยากตัดให้เรียบร้อยแล้ว
อืม
ตัดให้เรียบร้อยบ่ต้องว่าไปตัดหลาย
ค่ะ
บ่ต้องปริศนาหยังเล่นบ่อาจารย์
แต่นั้นก็ตัดให้เรียบร้อยแล้ว
ครับผม91 96 14ครับผม
เอาตัวเดียวป้าบาทเนี่ย
อืม
เอาสองตัวร่องไว้ก็ได้
ครับ
อืม
วงกลมให้ตัวเดียวเลย
ครับผม
เอา91ตัวเดียว
91ตัวเดียว
แค่นั้นล่ะไม่ต้องหลายหาง
ครับ
บ่ต้องหลายหาง
กลับนักแม่ก็ได้แค่เพราะว่า
กลับนำด้วยครับผม
มันไม่ได้ศูนย์บ่กลับแต่ว่าก้อนให้สามหาว่ามันเป็นหาสามกลับไปแค่นั้นล่ะ
ครับ กลับนำ
อะไร
เลขบ่หลายหางเนาะ
ครับพอดีมาชนกับเลขล่างอาจารย์
ค่ะ
การที่จับตัวใดคือมันชนเกี่ยวตัวนั้น
อืม
ปู่ก็ให้มาแล้วเด้อครับพี่น้อง 91 96แล้วก็14ครับผม
ค่ะ
เน้น91หางเดียวครับพี่น้อง
เขาทั้งปีเลยบ่อาจารย์นี่เอิ้นปีนี่
เขาทั้งปีแล้ว
โอ
ครับ
้
มาสู่ ลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ขอให้ได้โชคได้ลาภเด้อปู่ครับผม
อืม
แต่ว่ามันกัดชนเลขอาจารย์เนาะอาจารย์เนาะ
มีหลายปีหลายตัวนี้
มีหลายสื่อหลายค่ะ
91บ่ครับผม
ตัวนี้ละมีหลายปีหลาย
อืม
ครับ
เข้าเป็นบ่
อันไหนก็ไม่ใหญ่
ได้ยินเสียงไหมไง
อืม แม่ใหญ่บ่ฝันดีบ่หือนอนตะหน้านี่ สิจอบเอาเลขนำแม่ใหญ่อยู่นี่แม่อาจารย์ตรงเตงเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเพิ่นมานอนเป็นหมู่ลูกชาย <laughs> ค่ะ
กินข้าวแลงไปไหมไงโอ้ท่านได้กินแล้วลืม
ยัง
อาจารย์เพิ่งไปซื้อมาครับผม
<laughs> ทำกันไปกันมา
<laughs> ทาลูกชายไปซื้อนะกินอยู่ไหมไง
ได้หยังล่ะอาจารย์
โอ้ยซื้อแม่มาอ้อมบ่
โอ้มืดเลยดิ
หมดแล้ว
ครับ เอา แอดมินก็มาเชียร์ครับน้ำเชียร์กับจี รบกวนอาจารย์ซ้ำนี่ครับผมขอบคุณอาจารย์เด้อครับผมที่
ค่ะ
ครับ
ให้แนวทางมาครับ
ค่ะ
ครับ
จังไดก็ให้ได้โชคได้ลาภเนาะครับพี่น้อง FC
ครับ
ค่ะ
จะได้ซอยปูสร้างวัดสร้างว่าซอยกันครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับ
ช่วยอาจารย์เติมน้ำมันพร้อมพุ่นแหล้ว
ค่าน้ำมันอาจารย์พร้อมนะครับพี่น้อง
ค่ะ
<laughs> ครับผม
ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเฮาก็นำตัวเลขไปให้พี่น้อง
ครับ
FC
ครับ
คันเพิ่นถือเพิ่นก็สายบุญเพิ่นหลายค่ะ
ครับผม
เอาอาจารย์น้ำเชียร์กับเก่ามาเชียร์ก็สิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้เด้อค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็พิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ
ครับ
เลขปู่ค่ะ ปู่เพิ่นบอกมาอาจารย์ตรงเตงเพิ่นก็บ่บอกปริศนาให้ฟังเด้อค่ะท่านผู้ชม
<laughs> เป็นสรุปให้เลย
ค่ะ ค่ะเพิ่นสรุปมาให้เลยค่ะก็คือ 919614ค่ะสำหรับเลขก็สิไปตาราง
ครับ ครับ
อาจารย์ตรงเตงบอกค่ะ ปู่เพิ่นก็มีชื่อเสียงเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับมีชื่อเสียงด้วยครับผม
ค่ะอยู่ทางกุดจับพุ่นน่ะค่ะตอนนี้กำลังดังค่ะ เพิ่นเป็นปริศนามากค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อค่ะในงวดวันที่1สิงหาคม65สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ